สนับสนุนโดย กลาซูลิต สีพ่นรถยนต์ระดับคุณภาพ เนี่ยครับ ผลงานจากเมื่อคืน ครับ ก็มานั่ง สิ่งสำคัญนะครับของการทำรถแต่ละอย่าง เหมือนที่เราเคยทำเทปอีแก่ของแม่ผมไปนะครับ คือ ผมเป็นคนทำรถแล้วผมชอบ วิธีการ แยกของแยกอะไรต่างๆ แล้วก็แผ่ออกมาเป็นชิ้นๆนะครับ เพื่อที่ว่า เวลาเราตามหาของมีนู่นนี่นั่นหายแล้วก็อะไรอะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะสะดวกหน่อยนะครับ ไม่ต้องกลับมานั่งตามหากันใหม่แล้วก็ วิธีการการจัดการเรื่องการบูรณะหรือว่าอะไรต่างๆ ผมมองว่ามันเป็นระเบียบมากกว่า การที่รื้อแล้วโยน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 ทิ้งไว้เลยนะครับ อย่างนี้เราเอามาแล้วเราก็มานั่งไล่ว่า ชิ้นส่วนไหนที่เราจะไปทำสีชิ้นส่วนไหนที่เราจะบูรณะ ชิ้นส่วนไหนที่มันเป็นอะไหล่แท้ที่มันควรจะต้องทำการรีวิวให้มันกลับมาใหม่ เดี๋ยวเนี้ยมาดูรายละเอียดกันอีกทีนึงว่า ชิ้นส่วนไหนควรจะต้องซื้อใหม่หรือว่าอะไรยังไง เพราะ สิ่งที่เรารู้กันสำหรับการเล่นในรถในตระกูล Honda C นะครับ คือ จริงๆแล้วเนี่ย อะไหล่ทุกชิ้นมันมีขายหมดเลย แล้วก็ซื้อหาค่อนข้างสะดวก เรียกได้ว่ารถหนึ่งคันเนี่ย ได้ใช้อะไหล่ใหม่หมดนะครับ ก็ไม่มีความยากอะไรเลย วิ่งเข้าไปร้านอะไหล่แล้วก็ซื้อทุกอย่างมาหมดเปลี่ยนลงตอนนั้นมันก็เสร็จ แต่สำหรับเจ้าคันเนี้ยเจ้า ซี หกห้า ของน้องโอมเนี่ย มันมีคุณค่าทางจิตใจอย่างมันเป็นรถแท้แล้วก็เดิม ของคุณตาเขา เพราะนั้นการบูรณะของเรา เราก็อยาก ให้มันมี feeling ของความ original แล้วก็กลับไปเดิมมากที่สุด ในมุมมองของเราแล้วก็ ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยของชิ้นนั้นน่ะ ไม่ว่ามันจะยากจะง่ายหรือว่าอะไรต่างๆ มันมีคุณค่าเสมอสำหรับเขา นี่แหละครับ การบูรณะของเรา นะครับ ตอนนี้เราเคลื่อนย้ายของจากที่ในสตูครับมาไว้ที่ห้องพ่นแล้วก็แยกของเป็นสาม part อย่างที่เห็นนะครับ ก็หลักๆก็มี part ในส่วนของการทำสี จะเป็นเจ้าตัวนี้ เราก็เลือก ชิ้นที่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ที่สามารถจะทำสีแล้วก็บูรณะกลับเดิมสีเดิมให้ได้มากที่สุด นี่คืออันนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ ของชุบโครเมียมนะครับ ก็แยกไว้ละ เดี๋ยวเราไปที่โรงชุบนะครับ แล้วก็ พวกโครเมียมปัดเงาทั้งหลายกองนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ชิ้นส่วน part ของพวกเครื่องแล้วก็พวกอะไรต่างๆที่มันชำรุด ที่ต้องมีการซ่อมแซมหรือไม่ก็ต้องทำการซื้อ ของ original ของเดิมกลับให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็คืออันนี้ กองนี้ เดี๋ยวก็ทำการจดทุกอย่าง เดี๋ยวนี้เราเดินทางไปที่ ร้านวินสันนะครับ อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ถ้าเด็กๆคุณน้องๆหนูๆทั่วไป จะเล่นรถหรือว่าอะไรเงี้ยบางทีแล้วของบางชิ้นบางอันก็ ซื้อใหม่เอาก็ได้นะครับราคาก็ไม่ถูกเอ้ยราคาก็ไม่แพงนะครับไม่ใช่ไม่ถูกแล้วก็ยังสามารถ มีอะไรมีอะไรขายตามร้านต่างๆในเว็บไซต์หรือว่าอะไรต่างๆมีขายเยอะแยะมากมายไม่ต้องกังวลว่าอะไรจะหาไม่ได้ ตระกูล Honda C เนี่ยหาได้ทุกชิ้นในบ้านเรานะครับแต่อันเนี้ยมันเป็นเรื่องราวความทรงจำของเขาเราก็พยายามจะเก็บเรื่องราวความทรงจำนั้นให้ได้มากที่สุด เดี๋ยวอนาคตถ้า จ้างคนญี่ปุ่นมาเป่าลมยางเข้าไปได้เราก็อาจจะต้องทำด้วยนะครับ อีกหนึ่งอย่างในการทำรถที่เรามักจะบอกทุกคนเสมอนะครับ คือการแยกของเป็นหมวดหมู่แล้วก็ จัดการจดทำรายการหรือว่าอะไรต่างๆถ่ายรูปเก็บไว้เราก็จะไม่ลืมเราก็จะไม่พลาดในชิ้นส่วนอุปกรณ์ในการทำทำให้เราไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมาในการทำนะครับ นี่ครับ ร้อยพวกบูทลูกปืนต่างๆเรา เอากลับไปที่สตูนะครับ นี่ครับจากที่ลงชุบโครเมียมนะครับเราอยู่ใกล้ๆกันก็มาที่เดิมของเรานะครับร้านวินสันอ่าคุณป๊อปแต่ไม่รู้วันนี้อยู่หรือเปล่าเพราะว่ามาแบบไม่ได้โทรบอกเขาก็มานี่นะครับซื้อของที่เราจดไว้น่าจะมีเกือบครบทั้งหมดเอาให้ได้มากที่สุด ไป ลุยเลยดีกว่า นะครับแล้วแล้วที่เรา list มาทั้งหมด ครบถ้วนกระบวนความขาดไอเนี้ย rare item อย่างเดียวเลยใช่ไหม
ใช่
ถ้ามีนี่คือรถ เขาเรียกเทพใช่ไหม
ก็เทพเหมือนกันครับมันเป็นของหายากใช่ครับแต่มันอยู่ที่แต่ละคน
ถือว่าของหายาก โอเคเดี๋ยวพี่ไปลองพยายามดูอีกรอบนึง
ใช่ครับ
ตอนนี้มีที่มีอยู่ตอนนี้เรียกได้ว่าทั้งคันเนี่ย ครบละแล้วก็ของที่เราต้องการก็มาแล้วด้วย โอเค ผมเลยครับยังไงฝากด้วยนะครับร้านวินสันตอนนี้เอ่อ ขายอยู่เป็นหลักที่ไหนบ้างครับที่กรุงเทพ
ก็จะมีวินเทจพาร์คครับผม
ที่วินเทจพาร์คเอ่ออยู่หน้าแดนเนรมิตใช่ไหมครับ
ที่ ตรงข้ามตรงข้ามกับแดนเดอร์มิด
อ่าโอเคก็เป็นตลาดขายอะไร
ใช่
รวมพลกันทุกวันอะไรครับโยครับ
ทุกวันเสาร์ครับ
ทุกวันเสาร์
ครับผมหกโมงเออหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนครับผม
อ๋อโอเค อ่ะไปเจอกันได้สำหรับร้านวินสันก็จะไป ออกร้านกันที่นู่นทุกวันเสาร์นะครับส่วนใครที่อยู่บริเวณแถบนี้อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีใครอยู่นครปฐมเมืองกาญสุพรรณหรือว่าอะไรต่างๆแวะมาได้ที่นี่นะครับที่เดิมของเราวินสันบริหารงานโดยน้องป๊อปกับน้องโยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
สองพี่น้องที่อยู่คู่กับพวกเรา เรานิยมมานานแล้วนะครับผมอ่ะคุณเคยกันมาอย่างดีเดี๋ยวไงโยฝากติดตามทีนะครับ
ได้ครับ
อ่ะโยมา
เดี๋ยวจัดการให้ครับ
ครับ นี่ครับหลังจากการต่อเราก็อยากได้พวกชิ้นงานที่เป็นของเดิมนะครับนี่ กลับมาใส่ให้เรียบร้อย ยังไงถึงไอ้ตัวนี้มันจะผุแต่ว่าพวกชิ้นที่ยังดีอยู่เนี่ย เอาเก็บกลับเดิมให้ได้ทรงเดิมมากที่สุดนะครับปัญหาสำหรับการต่อเนี่ย มันจะมีปัญหาในเรื่องของ เวลาถ้าเราทำสีไปแล้วแล้วเอาล้อกลับมาใส่บางทีมันมีโอกาสที่มันจะเบี้ยวได้ถ้าระยะมันไม่ดีทางที่ดีเนี่ย เดี๋ยวเราขึ้นพวกนี้เสร็จเอาล้อมาลองหน่อยก็จะดีมากนะครับเพื่อจะดูทรงว่ามันเข้าที่เข้าทางหรือเปล่าถ้าแก้ไขจะได้แก้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ เอาละครับหลังจากเมื่อวานเราทำการ ขัดทุกอย่างไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตคงต้องล้าง เคลียร์ทุกอย่างก่อนที่จะลงมือขัดอีกรอบหนึ่งก็จะมีบางชิ้นส่วนนะครับที่พื้นมันดีอยู่แล้วเนี่ยเราก็ทำการเกาะไปแล้วนี่นะครับ บนเจ้าไพรเมอร์ เกาะไปเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือชิ้นงานที่ เป็นโลหะ ที่เป็นโครงสร้างของรถนะครับซึ่งต้องพิถีพิถันกันหน่อย นะครับ เดี๋ยวหลังจากเราล้างเนี่ยเราคงใช้เจ้าตัวน้ำยากัดสนิม นะครับ มาลงแล้วก็กัดพวกผิวต่างๆที่เรายังซอกตามมุมต่างๆที่เราเข้าไม่ถึงนะครับ เพื่อให้งานมันออกมาเรียบร้อย รับรองว่า กลับไปรอบนี้ได้ อยู่กันนานๆแล้วครับสมบัติคุณตาของน้องรักของข้าพเจ้าคนนี้น้องโอมโปเตโต้ ตอนนี้ครับเรา ใช้ทางลัดนะครับเอาน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ ล้างเลยนี่เรากำลังตรวจดูพวกถังนะครับที่เราเอาน้ำยาล้างห้องน้ำทิ้ง ไว้กัดคืนหนึ่งแล้วตอนนี้เห็นไหมครับนี่ สภาพจากกลางๆนะครับกลับมาขาวแล้ว เดี๋ยวเราดูร่องรอยว่า ถ้ามันโอเคใช้ได้เราก็จะทำการ วนเกาะเหล็กรองพื้นแล้วนะครับ น้ำแรงดันเข้าไปนิดนึง นี่ครับเราส่งเครื่องมาให้พี่ยันผู้เชี่ยวชาญเราผ่า
เนี่ยลูกปืนลูกปืนลูกปืน ใช่ไหมใช่ไหมเป็นเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ โหนี่ครับ
แล้วการสูบ
ก้าน
มันหลวมมีการสูบ
แล้วพวกแหวนพวก ปอกเปิกเลย ยังโอเคอยู่ไหมพี่ยัน
ขวานขวานมาแล้วครับ
อ๋อคว้านแล้ว จบแล้วครับ นี่ก็ฟิตใหม่เลยนะครับ
ครับผม
เห็นไหมครับ
แล้วก็เฟืองปั๊มนี่ที่เปลี่ยน
อืม
เฟืองมันเหลือนิดเดียวนะครับเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่อง
ไม่ work แล้ว
แล้วก็นี่ ลูกปืนเรา
เฮ้ยตัวนี้ยังไม่ได้แปลง ซี พี ไอ มาใช่ไหมพี่แปลงแล้วแปลงแปลงแล้วเหรอ
แปลงแล้วครับ
โอ้เยี่ยมดิ
แปลงแล้วแปลงแล้ว
เดียวเลยดิพี่นะ แล้วไอ้พวกมัดนี่ต้องเปลี่ยนนะพี่มาข้าวต้ม
ไม่ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร โอเคงั้นจบครับ
เนี่ยลูกปืนลูกปืนเราเกียร์
อ่ะ เอาครับเดี๋ยวปล่อยไปหน้าที่พี่ยันเดี๋ยวผมแวะมาอีกทีพี่ยัน
ครับผมครับผม
พี่ยันโทรบอกแล้วกันนะเสร็จแล้วได้แล้ว
ได้ครับได้ครับ
โอเคพี่ยันสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ